สวัสดีครับ Good morning, ladies and gentlemen. ผมชื่อเคนจิ คุมากิ Managing Director of Nikon Sales Thailand. As a matter of fact, Nikon has proven to be the brand that captures the heart of professional sports photographers at the recent London Olympic Games 2012. Nikon cameras were used more than half of these professional at the Games. Nikon never stands still, and we have been strengthening and expanding our FX format digital SLR camera lineup. Our most recent development in the segment was launch of Nikon D4, followed by Nikon D800 and D800E. These cameras have been very well received by professionals and advanced amateur photographers worldwide. Fun and enjoyment to a wide range of full-frame format cameras. This new FX format digital SLR camera is the smallest and the lightest camera ever. Ladies and gentlemen, here is Nikon D600. Thank you.
และในบอร์ดของ Nikon นะครับมุ่งมั่นที่จะรักษาการเติบโตของบริษัท จากอดีตสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตครับ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ Nikon เป็นแบรนด์ผู้นำระดับโลกด้านการถ่ายภาพ อุปกรณ์ถ่ายภาพและเทคโนโลยีการถ่ายภาพ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับ
FX นะครับ full frame นะครับ full frame แน่นอนนะครับ D600 ปุ่มก็เหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่มีอะไร สำคัญมาก ๆ เลยโลโก้เนี่ย ครบหมดนะครับ เนี่ยสำคัญมากในไมโครโฟนกับ headphone นะครับ แล้วก็มีต่อไอ้นี่ได้ถ้า USB เนี่ยต่อตัว wireless ได้ ตัว WU1B นะครับ ตัวที่ใส่กับ D3200 อ่ะได้เลยนะครับ วิดีโอเหมือน D3200 แต่ไปเทียบกับ D3200 เสียหมด อยู่ตรงนิ้วชี้นะครับ แต่ว่าข้างหลังรู้สึกมันจะมีก้านอยู่
ไม่มีฮะไม่มีนี่ตรงนี้ตรง
ก้านโยกเนี่ยอันนี้เป็น live view
Live view ครับ
live view กับวิดีโอ live view มีสองโหมด นี่ปิดฝาอยู่ใช่ไหม
เปิดเอ้ยเมื่อกี้มันเปิดอยู่นะพี่ เปิดอยู่
อ๋อ
แต่ว่าทำไมไม่เห็นวะ
มีภาพนิ่งอ๋อนี่ภาพนิ่งกับวิดีโอ
อ๋อไม่หรอกพี่มันนี่ไง เราใส่ tele อยู่ไง
มี live view อันนี้เป็นวิดีโอ อ๋อวิดีโอนี่ทำไมอ๋อมันปรับ มันต้องปรับแสงได้ระหว่างถ่ายนะ แล้วก็อันนี้เป็นสเกลวิ่งไมโครโฟน การ์ด
สองสล็อต
มีสองสล็อตนะครับ ก็เพื่อความชัวร์นะครับ อาจจะ backup หรืออะไรก็แล้วแต่ set policy ได้ให้มัน save ยังไง เป็น SD ใช่ไหม SD สองสล็อต
เป็น SD ครับ SD
หมดยุค CF แล้วนะ SD แน่นอน
สล็อต
โอเค เจ๋งมาก อ่ะถือหล่อๆลูก
โอเคไงพี่เราเหรอ
เมนูอะไรบ้าง
นี่ก็เหมือนเดิมครับ เมนูก็หลักๆของ Nikon ทั่วไป
Time lapse อ่ะ time lapse
ทำแบบ
อันนี้สำคัญมันมี time lapse ด้วย นี่นะครับ time lapse นะฮะกำลังฮิตกันตอนนี้นะ
มอง
ตั้งได้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
6,400ครับ
6,400มี high สารพัด high นะครับ แล้วก็ low มี low
1 ถึง 100
5 เฟรม
5 เฟรมก็โอเคนะก็รู้สึก
5 เฟรม
ไม่เร็วมาก
Not only a 24 megapixel sensor, but also imaging processing engine XP3, same as the used for the D4 and D800 series is mounted. This is D600 positioning in Nikon DSLR lineup. D600 position in the higher rank of the middle class and is targeting the photography hobby layer, including advanced with height and especially height is miniaturized. Moreover, weight is 70, 60 grams. This is the D800, put on the market in March this year. This is D600. I think that it can understood easily that the hole is small. Hole is small as compared with D800. I explain the detailed description and the feature of D600 after this. D600 has the, that's all. ขอบคุณครับ
DSLR ของ Nikon นะครับ เราจะมีเริ่มตั้งแต่กลุ่มผู้บริโภคนะครับ entry level ก็คือในกลุ่มของ DX format เริ่มตั้งแต่ D3001 D3002 D5001 D7000 แล้ววันนี้น้องใหม่เปิดตัว D600 ใน FX format และ D800 ที่เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา D4 ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาและ D3X นะครับ กลุ่มลูกค้ากลุ่มช่างภาพนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่ Amateur จนกระทั่งไปถึงระดับ Professional ก็คือจะเป็นในกลุ่มของตัว FX format FX format ในปีที่ผ่านมา สัดส่วนของ FX format ตัวนี้มีสัดส่วนแบ่งในตลาดไม่ถึง 5% นะครับไม่ถึง 5%แต่ในปีนี้เราเชื่อว่าหลังจากที่เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัว FX format เข้าสู่ตลาดตั้งแต่ต้นปีเริ่มตั้งแต่ตัว D4 ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาตามมาด้วย D800 D800E ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าส่วนแบ่งของ FX ในตลาดเพิ่มมากขึ้นจาก 5% เพิ่มขึ้นเป็น 12% แล้วเราเชื่อว่าในปีนี้อัตราการเติบโตจะเพิ่มสูงถึง 15-20% กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่ม User ที่ปัจจุบันนี้ใช้ตัว DX format อยู่ และต้องการจะอัปเกรดมาใช้ตัว FX format นะครับ ในกลุ่มที่ 3 ก็คือในกลุ่มของผู้บริโภคผู้ใช้ที่ต้องการกล้อง FX format นะครับที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา และในสุดท้ายก็คือในกลุ่มที่ต้องการกล้องที่มี high performance จะมีคำถามถามต่อว่า เอ๊ะแล้วเจ้าตัวนี้ จะขายเมื่อไหร่ณวันนี้ 11 โมงที่ผ่านมาเราเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกวันที่ 13 กันยายน กล้องตัวนี้จะเปิดขายทั่วโลกพร้อมกันในวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับซึ่ง จะประกอบด้วย กล้องมีอยู่ 2 รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับก็คือตัว D600 ที่เป็น body อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ราคา 72,500 บาทและ D600 ที่เป็นชุด kit AFS ขนาด 24-85 มิลราคาอยู่ที่ 90,500 บาทนะครับ เจอกันแน่นอนอันนี้วันที่ 18 วางขาย เริ่มวางขายในประเทศไทย นะครับ
อ๋อได้ ผมก็จะ